ด้วยเทคนิคสัมภเวสีคืนชีพคาบุโตะสื่อสารผ่านหมู่เพื่อแนะนำตัวและอธิบายถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่โอบิโตะได้ทำไว้คาบุโตะยังแสดงให้เห็นว่าเขาฟื้นฟูมาดาระให้กลับคืนสู่สภาพที่เหนือกว่าวัยชราโดยเซลล์ของฮาชิรามะจากนั้นมาดาระก็ทดสอบร่างกายของเขาโดยการเข้าปะทะกับกองกำลังพันธมิตรหน่วยที่สี่ซึ่งในตอนนั้นมีคาเซคังเงะรุ่นที่ห้าซึจิคังเงะรุ่นที่สามและหนึ่งในร่างโคลนของนารุโตะร่วมอยู่ด้วยในการปะทะกันครั้งนี้ทำให้มาดาระต้องเปิดใช้งานเนตรสังสาระของเขาเมื่อตระหนักดีว่าฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้แค่วิชานินจาธรรมดาหรือกระบวนท่าในการต่อสู้มาดาระจึงดึงอุกกาบาตลงมาจากชั้นบรรยากาศเมื่อคาเซคังเงะและซึจิคังเงะหยุดมันได้สำเร็จมาดาระก็เพิ่มอุกกาบาตชุดที่สองให้กับการโจมตีของเขาความรุนแรงสามารถทำลายล้างกองกำลังที่สี่ได้เกือบทั้งหมดเมื่อกองกำลังสูญเสียกำลังรบอย่างมากมาดาระใช้ช่องว่างนี้ถามคาบุโตะว่าโอบิโตะออกนอกแผนไปไกลแค่ไหนเนื่องจากคาบุโตะไม่รู้เรื่องถึงแผนการของทั้งคู่เท่าไหร่มาดาระจึงต้องค้นหามันด้วยตัวเองเขาพยายามที่จะค้นหาเก้าหางจนพบว่ามันถูกผนึกไว้ในตัวนารูโตะและเมื่อรู้ว่านารูโตะที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นเพียงร่างโคลนเขาก็ตัดสินใจทดสอบพลังใหม่ของเขานั่นก็คือคาถาไม้พลังความรุนแรงนี้เทียบเท่ากับของฮาชิรามะได้เลยทีเดียวจากนั้นมาดาระที่กำลังจะจัดการกับส่วนที่เหลือของกองกำลังที่สี่แต่ได้ถูกขัดขวางโดยการมาถึงของโฮคาเงะรุ่นที่ห้าและคังเงะรุ่นที่สี่และมิซึคังเงะรุ่นที่ห้าเป็นการรวมตัวกันของคังเงะทั้งห้าแคว้นเพื่อต่อต้านมาดาระซึ่งถือว่าเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งรุมห้ากันเลยทีเดียวระหว่างการต่อสู้มาดาระถูกโจมตีด้วยคาถาธุลีของซึจิคังเงะรุ่นที่สามทำให้เกราะของมาดาระแตกกระจายเผยให้เห็นใบหน้าของฮาชิรามะเป็นผลมาจากการปลูกถ่ายเซลล์ของฮาชิรามะไว้ในร่างกายมาดาระยังกล่าวแสดงความเสียใจกับมรดกของฮาชิรามะที่เหล่าคังเงะนี้ได้รับมาโดยที่เขาไม่รู้สึกประทับใจกับการต่อสู้ครั้งนี้เท่าไหร่นักโดยเฉพาะกับซึนาเดะที่เป็นถึงหลานสาวของฮาชิรามะแต่ทำได้เพียงแค่นี้เมื่อพูดจบมาดาระก็สร้างร่างแยกของตัวเองขึ้นมา ยี่สิบห้า ร่างและให้แต่ละร่างเปิดใช้งานซูซาโนโอการต่อสู้ยังดำเนินต่อไปจนในที่สุดมาดาระก็รู้สึกประทับใจกับพวกเขามาดาระตอบสนองด้วยการเปิดใช้ซูซาโนโอร่างสมบูรณ์แบบแต่ก็ยังไม่ทันได้ใช้สังหารเหล่าคังเงะได้สักคนซูซาโนโอของเขาก็เริ่มจางหายไปส่วนร่างสัมภเวสีของมาดาระก็กำลังจะถูกปลดปล่อยจากคาถาของคาบุโตะวิญญาณของเขากำลังจะกลับสู่ชีวิตหลังความตายอีกครั้งมาดาระตอบสนองสิ่งนี้ด้วยการประสานอินเพื่อคลายคาถาสัมภเวสีออกจากการควบคุมของคาบุโตะทำให้เขากลับสู่ร่างอมตะโดยไร้ผู้ควบคุมตอนนี้เขาสามารถทำตามใจตัวเองได้อย่างอิสระและเขาก็รู้สึกเบื่อกับเหล่าคางเงะทั้งห้านี้แล้วมาดาระจึงตัดสินใจไปหานารุโตะร่างจริงเพื่อดึงเก้าหางออกเหล่าคางเงะทั้งห้าที่พยายามขัดขวางการหลบหนีของเขาแต่ก็ไม่สำเร็จหลังจากเอาชนะคางเงะทั้งห้าคนได้มาดาระก็ได้พบกับโอบิโตะอีกครั้งในขณะที่เขาต่อสู้กับนารุโตะคิลเลอร์บีคาคาชิและไมโตะไกมาดาระยังได้รู้ความจริงเกี่ยวกับนางาโตะที่หักหลังพวกเขามาดาระสังเกตเห็นเทวรูปมารที่กำลังแปลงร่างเป็นสิบหางก่อนเวลาอันควรและกล่าวว่าโอบิโตะว่ารีบร้อนเกินไปหลังจากที่โอบิโตะส่งคืนพัดยักษ์คุณใบให้กับมาดาระมาดาระก็สร้างมังกรไม้ขึ้นมาเพื่อพยายามจับนารุโตะและสถิตร่